สวัสดีครับแฟนรายการครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษนะครับวันพุธ ยี่สิบเอ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับ เสียงจะดังหน่อยนะครับแฟนรายการครับขออภัยไว้ด้วยเพราะว่านั่งอยู่ข้างทางนะครับ เพราะว่าหนังสือพิมพ์เป็นหนังสือพิมพ์เดี๋ยวนี้ค่อนข้างหาอ่านยากนะครับ มาเริ่มกันที่ข่าว พาดหัวข่าวนะครับกดดันตู่รับข้อเสนอม็อบ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบแปด อาจารย์ ครูหยุดสอนนะครับครูหยุดสอน ขีดเส้นตายภายในเจ็ดวันครม.ไฟเขียวเปิดสภาร่วมถกวิกฤตประเทศนักศึกษา นักเรียนยื้อไล่นายกฟ้องแพ่งถอนฉุกเฉินครับ ระยิบระยับ แนวร่วมกลุ่มราษฎร หลั่งไหลกันมา ชุมนุมปิด หน้าห้างเซ็นทรัลพลาซ่าปิ่นเกล้าหลังปฏิบัติการบิ๊กเซอร์ไพรส์พร้อมใจกัน เปิดไฟแฟลชโทรศัพท์มือถือนะครับเป็นสัญลักษณ์ ส่องแสงสว่างค้นหา ประชาธิปไตย คล้ายแสงดาวระยิบระยับพร้อมชูสามนิ้วตะโกนขับไล่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชายืนยันสามข้อเรียกร้องครับ สามสิบเก้านักท่องเที่ยวจีนถึงไทยแล้วกักตัวอีกสี่วันก่อนท่องทะเลหกทหาร จากซูดานติดโควิดครับ แล้วก็ อันนี้จ่านิวฮะจ่านิว หัวหมุนนายศิรวิทย์ เสรีธิวัฒน์หรือจ่านิว นักกิจกรรมการเมืองขึ้นปราศัย ท่ามกลางมวลกลุ่มมวลชนกลุ่มราษฎร ที่บริเวณใต้สะพานข้ามแยกอู่รถตู้ โดยสารขาออกตรงข้ามศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์ครังสิตหลังกลุ่ม ราษฎรปฏิวัติ แจงตำรวจหม้อใหญ่สับขาหลอกตำรวจหัวหมุน อันนี้รับทัวร์ พิเศษเจ้าที่ในชุดป้องกันฆ่าเชื้อ นักท่องเที่ยวจีนสามสิบเก้าคนบินมาจากปักกิ่งนะครับโนโนได้มาจากเซี่ยงไฮ้นะครับ มาถึงสุวรรณภูมิเป็นกลุ่มแรกเมื่อวานนี้กักตัวสิบสี่วันครับ ปักธงชัยสาหัสจมกว่าสองเมตร ขีดเส้นตาย นายอนุสรณ์ ปุณโณ อดีตคณบดีคณะสังคมวิทยา และมนุษยวิทยามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และมหาวิทยาลัยวิชาการเพื่อสิทธิ พลเมือง พร้อมรายชื่ออาจารย์ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบแปด คนผ่านนายประทีปกีรติเลขารองเลขาที่การนายกประนามรัฐบาลใช้ความรุนแรงใส่การชุมนุมพร้อมขีดเส้นตายหากไม่ดำเนินเจ็ดวัน จะหยุดการเรียนการสอนครับ นี่ครับนี่คือหน้าหนึ่งของไทยรัฐนะฮะแล้วก็ยังมี สัญญาณมือถือหมัดเด็ดน็อกเอาท์ครูปรีชายังยิ้มสู้ นายปรีชาให้ผลครูปรีชายิ้มสู้ออกจากศาลกาญจนบุรีหลังศาลอุทธรณ์ภาคเจ็ด พิพากษายืนตามศาลจะต้องยกฟ้องมหากาพย์หวยอลเวงสามสิบล้านที่ตนเองเป็นคนยื่นฟ้องร้อยโทจรูญ วิมูลลูกเล็กครับนี่ ขณะที่หมวดจรูญฟ้องกลับจารูดแก๊งปันเรื่องเท็จ แล้วก็ยังมี ด้านหลังนะครับ มาดูรูปชุมนุมชุมนุมรูปชุมนุม หน้ายี่สิบนะครับ ชาวไทยแสดงพลังจงรักภักดีปกป้องสถาบันครับอันนี้ที่ชลบุรีนะฮะ ชลบุรี แล้วก็นี่ที่อำเภอพานทองนะครับที่สัตหีบนะครับนี่นครสวรรค์ฮะ นครสวรรค์แล้วก็มวลชนราษฎรกระจาย ขับไล่รัฐบาลนะครับ อันนี้ที่ ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับแต่นิว อันนี้สยามพารากอน สยามพารากอนแล้วก็ อันนี้เซ็นทรัลปิ่นเกล้าครับค่อนข้างเยอะเลยนะครับเซ็นทรัลปิ่นเกล้า มีกาญจนบุรีครับกาญจนบุรี อันนี้สนามกีฬาแห่งชาตินะครับ บี ที เอส นี้เดอะมอลล์บางกะปิฮะ บี ที เอส ท่าแยกลาดพร้าวครับ เอ่อนี้ภายใต้สะพานหลัก พระรามสี่ปากเกร็ดครับ และข่ายนักวิชาการ ยื่นแถลงการณ์คัดค้านความรุนแรงนะครับทำเนียบรัฐบาลครับ ขอบคุณทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษครับขอบคุณไทยรัฐครับสวัสดีครับ